จากกรณีที่นายพรเพชรวิชิตชลชัย ประธานวุฒิสภา ชุดที่ยังทำหน้าที่เพื่อรอการรับรองสวชุดใหม่ ได้นัดประชุมวุฒิสภาในวันที่ แปด กรกฎาคมนี้ เพื่อพิจารณาญัตติของนายสมชาย แสวงการ สวชุดรักษาการ ที่เสนอให้วุฒิสภาตั้งคณะกรรมาธิการ เพื่อศึกษาถึงการเลือกกันเองของสวชุดใหม่ ตามรัฐธรรมนูญ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ด โดยนายสมชายระบุว่ากรรมาธิการที่จะตั้งขึ้น จะสามารถทำหน้าที่หรือศึกษาได้จำนวนเท่าไร หรือกี่วันก็ให้เป็นไปตามนั้น วันที่ หก กรกฎาคม นางนันทนา นันทวโรภาส ว่าที่สมาชิกวุฒิสภาให้สัมภาษณ์วิจารณ์ถึงกรณีดังกล่าว และถามหามารยาทของสวชุดเดิม ที่เมื่อการเลือกสวชุดใหม่เลือกสิ้นสุดลงแล้ว เท่ากับว่าสวชุดเก่าหมดวาระจึงควรหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันที
กระบวนการเลือกได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ เราก็พบว่ามีผู้ร้องคัดค้านเนี่ยค่อนข้างมาก แต่ว่าในการเลือกตั้งทุกครั้งเนี่ยเราก็จะพบว่ามันจะต้องมีผู้ร้องคัดค้าน แต่การร้องคัดค้านไม่ได้แปลว่าจะเป็นการล้มกระดานหรือโมฆะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกกต.ก็ควรที่จะพิจารณาว่าการเลือกนั้นสิ้นสุดลงแล้ว แล้วก็มีผู้ที่ผ่านการเลือกเข้ามาแล้วเนี่ยควรที่จะรับรอง ผู้ที่เข้ามาก่อน แล้วคนใด กรณีใดที่มีข้อสงสัยว่ามีการทุจริตหรือมีการเข้ามาแบบไม่ตรงกลุ่มอาชีพด้วยวิธีการใดๆ อันนี้กกต.ก็สามารถที่จะแขวนเอาไว้ก่อนนะคะ แต่ว่ากลุ่มคนจำนวนหนึ่งที่เขาเข้ามาแบบปกติสุจริตก็ควรที่จะรับรองไปก่อน เพราะว่ากระบวนการนี้ได้สิ้นสุดลงแล้ว แล้วก็สวที่เขารักษาการอยู่เนี่ยก็รักษาการมาพอสมควรแล้ว อันนี้เราควรที่จะเปิดโอกาสให้คณะใหม่เนี่ยได้เข้ามาได้แล้ว ก็เรียกร้องไปยังกกต.นะคะว่า ควรที่จะรับรองไปก่อนแล้วก็สอยทีหลังค่ะ
แต่แต่แต่ทางสวเองก็ยังนัดประชุมวันที่แปดนี้อีกอะค่ะ มันจะทำให้ล่าช้าในการรับรองอีก
ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าทางสวรักษาการจะเกิดมาขยันอะไรตอนนี้นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ไม่ได้พบว่าได้ทำอะไรสักเท่าไหร่ ตอนนี้น่าจะเปิดให้เป็น เวลาของสวคณะใหม่เข้ามาได้แล้วนะคะ แล้วโดยมารยาทการเลือกได้สิ้นสุดลงแล้ว หมดภาระหน้าที่ของสวชุดปัจจุบันนี้แล้วค่ะ ควรจะหยุดปฏิบัติหน้าที่ได้แล้ว เป็นหน้าที่ของสวชุดใหม่ค่ะ
ดูประเด็นที่เขาหยิบยกขึ้นมาที่จะนัดประชุมอะค่ะ ก็ดูเหมือนจะพุ่งเป้าไปที่สวชุดใหม่โดยตรง ในเรื่องของกระบวนการเลือกสวค่ะ
กระบวนการเลือกสวเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องของสวชุดเก่า ถ้าสวชุดเก่าบุคคลใดมีข้อสงสัยต้องการร้องคัดค้านก็ไปร้องคัดค้านที่กกต.ไปตรวจสอบกันตรงนั้นนะคะ ไม่ใช่บทบาทของสวเก่าที่จะมาตรวจสอบสวใหม่ เดนคิดว่า ผิดช่องทางแล้วก็ผิดภาระหน้าที่ สวชุดเก่าควรยุติการปฏิบัติหน้าที่ได้แล้วค่ะ
เหมือนเขาอาศัยช่องว่างในช่วงยังไม่ประกาศรับรอง ก็ถือว่าเป็นอำนาจที่เขาจะประชุมได้หรืออะไร
เป็นอำนาจเหรอคะ ดิฉันคิดว่าโดยมารยาทแล้วน่าจะ ยุติบทบาทได้แล้ว ถ้าตอนนี้ยังไม่มีการเลือก แล้วก็ยังไม่มีการ ผลการเลือกยังไม่ได้ออกมา ตรงนี้ก็อาจจะอ้างได้ว่ายังไม่มีสวชุดใหม่ แต่ณขณะนี้การเลือกได้สิ้นสุดลงแล้ว ก็กกต.ก็ทำหน้าที่นะคะ ประกาศรับรองเพื่อที่จะให้สวชุดใหม่เนี่ยเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งสวชุดเก่าก็ก็จะได้ ยุติการทำหน้าที่ของตัวเองได้แล้วค่ะ
อาจารย์กังวลเรื่องโมฆะไหมคะ
เรื่องโมฆะใช่ไหมคะ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าการเลือก การเลือกตั้งทุกครั้งทั้งระดับชาติระดับท้องถิ่น มีการร้องคัดค้านทั้งสิ้น มีการร้องเรียนในเรื่องของความไม่ชอบมาพากลความไม่ปกติทุกครั้งไม่ได้แปลว่าเมื่อมีการร้องจะต้องโมฆะ อันนี้เราใช้งบประมาณแผ่นดินไปจำนวนมาก แม้ว่ากติกาของการเลือกครั้งนี้เนี่ยมันเป็นกติกาที่วิปริต แต่ว่ากระบวนการได้สิ้นสุดลงแล้ว ก็ต้องยอมรับตรงนี้ แล้วก็กกต.ก็ได้ปฏิบัติหน้าที่จนถึงขั้นคัดเลือกผู้ที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งได้ สองร้อย บวกกับ กลุ่มที่เป็นกลุ่มสำรอง หนึ่งร้อย เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็ควรจะปฏิ ประกาศการรับรองสวชุดใหม่ แล้วก็กรณีที่มีข้อสงสัยเป็นรายบุคคล ก็ควรจะพิจารณาเป็นกรณีกรณีไป ไม่ใช่การโมฆะหรือล้มกระดานค่ะ
ส่วนตัวได้ประเมินไหมว่าจะรับรองในช่วงไหนภายในเดือนนี้หรืออีกสัปดาห์หรือภายในสัปดาห์หน้าค่ะ
ตามกฎหมายเนี่ยระบุว่าหลังการเลือกเสร็จสิ้นเนี่ยกกต.เนี่ย สามารถประกาศได้หลัง ห้า วัน ซึ่งตอนนี้มันก็เกิน ห้า วันมานานแล้วนะคะ กกต.ก็ควรจะทำหน้าที่ของตัวเอง ถ้าไม่เช่นนั้นก็อาจจะถูกกลุ่มคนที่เขา ได้รับเลือกเนี่ยไปร้องอีกเช่นเดียวกันว่าทำไมไม่ประกาศรับรองเขาเสียทีไม่ใช่มีแต่ผู้ที่ร้องค้านนะคะ ผู้ที่ร้องให้รับรองเนี่ย ถ้ากกต.นิ่งเฉยอยู่ อาจจะเจอการร้องอีกประเภทหนึ่งก็คือร้องให้รับรองเสียทีค่ะ ท่านผู้ดำเนินรายการถามบอกว่าเห็นด้วยกับอาจารย์ปริญญาหรือเปล่าว่ากกตควรจะประกาศไปก่อนแล้วสอยที่หลังเห็นด้วยอย่างยิ่งนะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยถ้าเผื่อประกาศรับรองแล้วเนี่ยสวเก่าที่เกิดจะมาขยันเอาตอนนี้นะอยู่มาห้าปีเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นว่ามีผลงานอะไรแต่พอพ้นวาระใกล้จะพ้นวาระขอเปิดประชุมตรวจสอบการได้มาซึ่งสวใหม่เออทำได้เหรอฮะมันใช่หรือเปล่ามันใช่ช่องทางของการที่จะมาตรวจสอบอะไรหรือเปล่าบทบาทภาระหน้าที่ของสวคือกลั่นกรองกฎหมายนะตรวจสอบฝ่ายบริหารแต่จะมาตรวจสอบสวใหม่ถ้าสวชุดใหม่เข้าไปได้แล้วนะคะดิฉันกับพี่ชัยยงบอกว่าเดี๋ยวเราก็จะเปิดสภาตรวจสอบที่มาของสวเก่าบ้างดีไหมฮะหรือไม่ต้องตรวจเพราะว่ามาจากที่เดียวกันจิ้มลงไปอันนี้ดิฉันคิดว่าสวเก่าควรจะยุติบทบาทได้แล้วโดยมารยาทค่ะถึงแม้กกตยังไม่ได้ประกาศรับรองแต่โดยมารยาทนะคะได้มาแล้วค่ะเข้าใจคำว่ามารยาทไหมคะอ่าถ้าโดยมารยาทแล้วก็หยุดเถอะค่ะอย่าดิ้นรนเลยนะคะตลอดห้าปีนี้ก็ไม่มีใครไปทำอะไรท่านแต่ท่านก็ไม่ได้เคยบอกกับประชาชนเลยว่าท่านทำอะไรเพราะฉะนั้นวันนี้สวชุดใหม่เขาเข้ามาแล้วนะคะก็ไม่ใช่บทบาทภาระหน้าที่ของท่านอีกต่อไปแล้วนะคะ
ถามอาจารย์นันทนาต่อไปเลยนะอาจารย์สิบวันเนี่ยอาจารย์สวที่มีกลุ่มความคิดเดียวกับอาจารย์เนี่ยนะว่าที่สวเนี่ยตอนนี้มีกี่กี่คนฮะและอาจารย์มองว่าในสองร้อยท่านเนี่ยที่ได้รับเลือกมาเนี่ยเป็นสีน้ำเงินเป็นส่วนใหญ่จริงหรือไม่ครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นคำถามที่เจ็บจี๊ดนิดหน่อยก็เราก็พยายามรวมกลุ่มคนที่มีอุดมการณ์ร่วมกันแต่นะคะก็วันนี้เราก็จะประชุมกันนะคะก็ก็มีประมาณสามสิบลบๆนิดหน่อยอ่ะ
ฮะ สามสิบ
อ่าลบๆนิดหน่อยนิดนิดหน่อยคือมันก็เหมือนกับเอ่อเราก็ยังยังยังไม่ชัดเจนว่าเพราะกกตเขาก็ยังไม่ประกาศรับรองเราจะมารวมกันเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจะรวมกันในฐานะอะไรว่าที่ว่าที่
อ่า อ่าฮะ ครับ อืม
อ่าหลายคนก็ยังแบบเอ่อรอให้กกตรับรองก่อนอ่าแต่แต่จำนวนน้อยก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวจะตอบคำถามหัวข้อนี้ว่ามันเป็นความหวังหรือวิกฤต
ครับ
มันเป็นความหวังอะเราลองนึกถึงตลาดหุ้นนะคะเวลามันตกถึงขีดสุดแล้วมันเด้งขึ้นมาหนึ่งจุดเนี่ยมันคือดีขึ้นค่ะแล้วดิฉันบอกว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยสิ่งที่สวชุดรักษาการอยู่เนี่ยเขาทำอยู่เนี่ยคือเราไม่รู้เลยว่าเขาทำอะไรนะวันดีคืนดีเราก็ได้พบว่าเขาก็จะเอางบ วาระสุดท้ายของการดำรงตำแหน่ง ไปดูงานต่างประเทศอ๋อเหรออันนี้เป็นผลงานใช่ไหมอ่าก่อนหน้านี้ปีหกหกอ่ะก็ มีบทบาทที่จะเลือกนายกรัฐมนตรีซึ่งก็ใส่อำนาจมาให้ซะเต็มที่เลยในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ นะคะ อ่ะประชาชนเขาเลือกมาแล้วด้วยเสียงข้างมาก สิบสี่ สิบห้า ล้าน ก็ไม่เลือกซะงั้น อันนี้เป็นผลงานชิ้นโบดำหรือเปล่าฮะ เสร็จแล้วเนี่ยพอมาเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย ถึงแม้สว ชุดนี้จะหน้าตาไม่ค่อยไม่ค่อยสักสวยสักเท่าไหร่ แต่มันก็ยังไม่มีลักษณะของการที่มาจากอันเดียวทั้งหมด แล้วโหวตกันเป็นระเบียบเรียนเชื่อได้เลยว่าสวชุดนี้ไม่มีสองร้อยแต้ม โหวตอะไรก็ตามไม่มีสองร้อยถ้วน นะฝ่ายไม่เห็นด้วยศูนย์ไม่มี มันก็จะมีแบบเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอะไรเงี้ยเป็นธรรมชาติแต่สวชุดที่แล้วมีใช่ไหมฮะเลือกกันเป็นแถวเป็นแนวอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นมีความหวังค่ะ
ครับยังมีความหวัง
ไม่ไม่ถึงขนาดว่า หมดหวังไปซะเลย
ครับ ฮะ
นะคะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Matichon TV ด้วยนะครับ